จุดเริ่มต้นในการลดน้ำหนัก You are what you eat. I'm doing this for me ขี้เกียจออกกำลังกายจังเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง WOOFIWON นะคะ แววค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องออกกำลังกายของตัวเองนะคะ ว่าทำไมต้องออกกำลังกายด้วย แล้วก็ workout journey ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงบ้างค่ะ อันแรกนะคะ จุดเริ่มต้นในการลดน้ำหนัก คือถ้าย้อนกลับไปช่วงประมาณปีสองนะคะ ที่ยังอยู่ในมหาลัยเนี่ย ตอนนั้นน้ำหนักพีคสุดก็คือ ห้าสิบเจ็ด แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรามาถึงได้ขนาดนี้นะ ห้าสิบเจ็ด เลย ส่องกระจกแล้วแบบไม่ได้ละ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวเอง หัวข้อต่อไปนะคะ mindset หรือว่าให้น้ำหนักกับสิ่งไหนมากที่สุดนะคะ ก็สำหรับเรานะ ขั้นแรกคือมันจะต้องตั้งเป้าหมายเล็กๆอะค่ะ เล็กๆแต่ว่าเป็นเล็กๆที่ยาก เช่น ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราสามารถ ถ้าเป็นคน beginner นะคะ แนะนำว่าแบบ สิบ นาทีก็พอ แต่ว่าถ้าทำได้สัก สาม วันติดกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็น challenge ของตัวเองละ แล้วก็ mindset ต่อไปคือเซตทุกอย่างให้พอดีค่ะ ไม่ตึงจนเกินไป ยิ่งวันไหนออกกำลังกายแล้วรู้สึกเหนื่อยมากก็จะพยายามกินอาหารดีๆ กินโปรตีน เน้นโปรตีนไปเลยจะได้รู้สึกว่าคุ้มค่า แล้วก็ต่อไปช่วงไหนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายมากพอเนี่ย เราก็จะคุมอาหารมากขึ้น ไม่กินแบบโอเวอร์จนเกินไป ของหวานก็อาจจะเปลี่ยนเป็นผลไม้แทน แต่ถ้าให้น้ำหนักกับสิ่งไหนมากที่สุดนะคะ ออกกำลังกายหรือการกิน สำหรับตัวเราเราว่าการกินเนี่ยเห็นผลได้ดีที่สุดนะคะ มันเหมือนประโยค ประโยคนึงเลยที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือ you are what you eat ก็คือกินยังไงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วก็มันใช้ได้จริงประโยคนี้ mindset อันสุดท้ายนะคะ I'm doing this for me เวลาแววรู้สึกว่าขี้เกียจออกกำลังกายจังเลย บางวันมันมีอยู่แล้วละเป็นเรื่องปกติมากนะคะ ที่มันจะขี้เกียจหรือว่าหมดกำลังใจ หมดไฟอะไรเงี้ย จะพูดว่า I'm doing this for me เพราะว่าพอพูดแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำการออกกำลังกายเนี่ย มันก็ได้ผลกับตัวเราเองเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เราได้ แล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะ คือ Routine ในการออกกำลังกายของเราเองนะ ก็จะตื่นเช้าหน่อยค่ะ เท่าที่ทำได้ แล้วก็จะดริปกาแฟกินเอง โดยที่ไม่ใส่น้ำตาล จากนั้นก็ออกกำลังกายตามตาราง บางอันก็คิดเอง บางอันก็ดูตามยูทูบเบอร์ที่เขามีให้นะคะ แล้วก็เรื่องกินก็คือจริงๆเราไม่ได้ fix มากขนาดนั้น กินปกติที่มีให้กิน แต่ว่าเราเลือกกินมากขึ้น แล้วก็ตอนเย็น ตอนเย็นจะพยายามลดแป้งและเพิ่มผักให้มากขึ้นค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ออกกำลังกายยังไงให้ยั่งยืน อันแรกเลยเนี่ย ต้องบอกก่อนจริงๆว่าการที่จะทำให้มันยั่งยืนเนี่ย คือการที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่ สาม วันแล้วมันจะยั่งยืนเนาะ แววก็แววเองใช้เวลาประมาณสัก ห้าหก ปีได้แล้วค่ะ ที่ทุกวันนี้ออกกำลังกายต่อเนื่องขึ้น แล้วด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเราอ้วนมากใช่ไหมคะ แล้วเราก็ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน ก็เลยแบบว่าไม่อยากจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วค่ะ ไม่อยากเหนื่อยแบบนั้นอีกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราต้องคีปให้ตัวเองแบบว่า อ่า ออกกำลังกายให้รู้สึกมีความสุขด้วย ช่วงโควิดเนาะ มันก็ประมาณ สอง ปีละ ช่วงนั้นก็จะมีเวลาว่างขึ้น แล้วมันก็ตั้งคำถามกับตัวเองค่ะว่าทำไมเราต้องออกกำลังกายไปด้วย เราออกกำลังกายไปทำไมอะไรเงี้ย แล้วเราก็ตอบตัวเองได้ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องการที่จะเป็นเทรนเนอร์หรือว่านักกีฬา หรือต้องการมีเลข สิบเอ็ด ที่หน้าท้องตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแค่ว่าการออกกำลังกายแล้วมันส่งผลที่ดีให้กับตัวเราเอง เช่นอารมณ์ แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพที่ดี ไม่เป็นหวัดมาประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ปวดท้องประจำเดือนนะคะ แต่มีบางเดือนที่ปวด แต่ก็น้อยลง คือมันส่งผลดีต่อร่างกายของเรา สรุปหัวข้อนี้เลยนะคะ ความหมายในการออกกำลังกายที่ยั่งยืนของเรานะ มันก็หมายถึงว่าเราอยากเก็บสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ อยากเก็บความสนุกที่ได้ออกความท้าทายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือรูปร่างที่ดีและจิตใจที่ดีค่ะ เพราะว่าการที่เราได้ออกกำลังกายนานๆเข้าเนี่ย สำหรับแววนะ ความรู้สึกณช่วงตอนที่ออกกำลังกายค่ะ มันส่งผลเรื่องสมาธิให้กับเราเยอะมากเลย แล้วมันก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ไอดอลในการออกกำลังกายเนาะ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องมีแรงขับเคลื่อนในการที่เราต้องออกกำลังกายนะคะ คนแรกก็คือพี่เมจินะคะ พี่เมจิเนี่ยแววติดตามเขาตั้งแต่เขายังเล่น Socialcam อยู่เลย แล้วก็ follow ไอ จี เขา อยากให้ทุกคนลองไป follow ไอ จี เขาดูนะคะ เพราะว่าเขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ประโยชน์ของการออกกำลังกาย หรือว่าประโยชน์ในการกิน ไอดอลคนที่สองนะคะ เป็นใครไปไม่ได้คนนี้ปลื้มมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาให้ประโยชน์เราไว้มากจริงๆนะคะ ก็คือพี่เบเบ้ Fit Routine นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ครบเครื่องเลยเนาะ เพราะว่าพี่เขามีทั้ง warm warm up cool down นะคะ แล้วก็มีหลากหลายประเภทในการออกกำลังกายนะคะ อันนี้แนะนำให้ทุกคน subscribe ไว้เลยค่ะ มาถึงยูทูบเบอร์ที่เป็นชาวต่างชาติมานะคะ ของแววก็จะมี Matt Fit Amy Wong แล้วก็ Pamela Reif Chloe Ting Chloe Ting นี่เขาชอบแจกโปรแกรมการออกกำลังกายไว้บ้าง ก็ลองทำให้ครบตารางดูค่ะ คิดว่าเป็น challenge ที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ Pop Sugar Fitness อันนี้ก็สนุกดีค่ะ มีลาตินเต้น เพราะว่าบางทีการออกกำลังกายซ้ำๆแล้วมันไม่สนุก เราต้องหาความสนุกให้ตัวเองด้วย แล้วก็คนสุดท้าย อ๋อ อันนี้เพิ่งแบบมาติดตามเลย แล้วรู้สึกว่าโห พี่เขาแบบ ใช้แบบ อืมเข้มแบบแข็งแรงมากเลยอะคือพี่แอนทองประสมค่ะ ก็ยังไงลองไป follow ติดตามไอดอลที่เราแนะนำกันได้นะคะ อีกหนึ่งเครื่องมือในการออกกำลังกายของแววนะคะ ก็คือ ไอ จี Story ค่ะ ขอเล่าย้อนนิดนึงว่ามันเกิดจากการที่แววออกกำลังกายแล้วก็ถ่าย ไอ จี Story แล้วเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศตอนนั้นเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษนะคะ เขาอยากออกด้วย แต่ว่าเหมือนไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นการที่ว่าวันนี้ฉันออกแล้ว แล้วฉันแท็กเธอ มันกลายเป็นว่าเหมือนเราออกกำลังกายด้วยกัน แต่ว่าอยู่คนละที่อะค่ะ เหมือนส่งการบ้านอะไรประมาณนั้น มันก็เลยขยาย community ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่าโอเค ใครออกกำลังกายแล้วนะวันนี้เห็นคนนี้คนคนนู้นคนนี้ออกแล้วเรารู้สึกว่าอยากออกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันขับเคลื่อนกันโดยแบบใช้โซเชียล ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดเริ่มออกกำลังกายหรือว่าตั้ง solution ใน เอ่อ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แววติดตามตั้งแต่ตอนที่แววอายุ ห้าสิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่อายุ <laughs> ด้วยความที่เขาอยู่คนเดียว เขาก็เลย ร้องในตอนนี้ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ วันนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ <sighs> ไม่มีใครออกกำลังกายแล้วไม่เหนื่อยนะคะทุกคน แต่พอเสร็จแล้วมัน ชื่นใจสดชื่น สู้ๆค่ะ